ครับผมจากคลิปที่แล้วนะครับผมครับผมจากคลิปที่แล้วนะครับ เราก็ได้แกะกล่องไปนะครับผมเรามาดูครับผมคลิปนี้เราจะมาเอาดอกลำโพงออกจากตัวกล่องนะครับ ครับอันนี้เป็นตัวดอกลำโพงนะครับ ผมของยี่ห้อแพลตินัมนะครับ หนักเอาเรื่องครับทุกคน โอ้โคตรหนักนะครับทุกคน นี่นะครับ นี่นะครับผมตัวดอกครับอู้ยกมือเดียวเนี่ยหนักนะครับ โอเคครับผม มาดูกันครับ นี่ครับ แทนแทน โอ้สวยงามมากครับทุกคน โคตรหนักครับผมดูแม่เหล็กครับ แม่เหล็กสองชั้นนะครับผมอันนี้เป็นขนาดร้อยสี่สิบนะครับผม ร้อยสี่สิบมิลแม่เหล็กสองชั้นนะครับผมสำหรับตัว ยี่ห้อแพลตินัมนะครับผมนี่ครับ ลำโพงซับวูเฟอร์ขนาดสิบนิ้วนะครับผมดูครับ อลังการงานสร้างครับทุกคน เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะลองมา test เสียงกันดูครับผมเราจะใช้กับตู้ ดี ไอ วาย ตู้นี้นะครับผมนี่ครับ อันนี้ผมใส่ผมใส่ใส่ไปแล้วครับดอกหนึ่งนะครับฝั่งนู้นนะครับใส่ไปแล้ว เป็นแม่เหล็กสองชั้นเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าอันนั้นเป็นสีเหลืองครับผมแต่ว่าอันนี้เป็นสีนี้นะผมจะใส่อีกข้างหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเราใส่เสร็จแล้วเรามา test ดูครับว่าระบบเสียงเป็นยังไงบ้างครับผมโอเคครับคลิปนี้มาแกะกล่องให้ดูเฉยๆนะครับ กับลำโพงซับวูฟเฟอร์ขนาดสิบนิ้วร้อยแม่เหล็กเอ่อร้อยสี่สิบร้อยแปดสิบมิลแม่เหล็กสองชั้นนะครับผมโอเคครับผมคลิปนี้ก็ จบไว้แค่นี้ครับผมโอ้หนักเอาเรื่องครับทุกคนยกมือเดียวนี่ ได้กำลังเลยนะครับผม